สาธุตรงๆเลยญาแต่มาเลขตัวนี้
เอาเลขตัวนี้มันสิได้บ่
สิได้บ่อยู่ขอนแก่นบ่ค่ะ
ได้มันเพียงสิบ่ได้
ให้ได้เด้อนาคีเอ้ยสาธุ
สิมาซอยสร้างก็ต้องให้มันสร้าง มหาราโภปิโยนาคะขันหะบาลิตัง
โอยิสะติกุร
อะไรก็เป็นสักอะไรก็บาลิเกอร์
กุรยิสะอนามากุรยสะไต
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นยังไงนะลูกหลาน โอ้ มามื้อนี้ ลูกหลานคือว่าสิลองสิล่ำให้ย่าฟัง ย่ายังรอลูกหลานอยู่เด้อ
ใกล้ เข้ามาใกล้ๆจ้ะ
คือว่าสิเอาหมอลองมาลำ
เพิ่นสิเอาไปอยู่ดอกงา
ไปเปิด ให้ย่าฟัง ให้ลูกให้หลานพากันม่วน ย่ายังคอยท่าลูกหลานอยู่เด้อ
ไปมื้อนี้บ่ยะ
แล้วแต่ลูกแต่หลานแล้ว
ไปมื้อนี้เลยเนาะ
แล้วแต่ลูกแต่หลานสิสะดวก
ลูกหลานมาแต่
เป็นจังไดน้อลูกหลานพากันโศกกันหมานบ่น้อ
ลูกหลาน ปึกเนาะ
สาธุ
ปึกโง่ลูกหลานเอาบ่เป็นเนาะ
สาธุ เป็นจังได มันขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของเจ้าเด้อ
ได้หลายตัวเพิ่นได้ถึงสามสิบล้านพุ่น
ได้โชคน้อยก็ถือว่าบุญบารมีเฮาน้อย
เนาะ
ให้ลูกให้หลาน ตั้งจิตสร้างบุญบารมีไว้ บุญวาสนามันแข่งกันบ่ได้ มันแล้ว บุคคลตามประธานของเฮามาแต่สาก่อน เฮาสิอยากได้หลายแต่บุญวาสนาเฮาบ่ถึงมันก็บ่ได้เด้อ เป็นจังไดน้อนาคีน้อย
นาคีน้อยอยากให้องค์ดำกลับคืนมาแล้ว สิได้กลับบ่มื้อนี้
มันเป็น ไปตามกรรมวาระ กรรมของเขาสร้างมา มันก็ต้องได้รับกรรมซะก่อนเด้อ
มื้อนี้บ่ได้กลับบ่เสด็จย่า อย่ากลับก็บ่ได้กลับติ
ขึ้นอยู่กับตัวเขา ขอให้สร้างคุณงามความดีวันนาถือศีลแล้ว มันจะผ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างจำคำยาไว้ดี เมื่อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำยา ย่าจะให้ลูกให้หลาน งวดนี้ เอาให้มันเป็น ได้ยินบ่
จ้า
ยะโสว่าบ่ได้เด้อบัดรุ่นเด้อ
เจ้าค่ะ
ย่าสุภัตตา จะเอาโชคเอาลาภให้ลูกให้หลานอีก งวดนี้ สิให้สามตัว ที่ผ่านมาย่าให้แค่สองตัว
ได้สามตัวก็ได้แท้แล้วหินน่ะ
สามตัวตรงๆเด้อย่าเด้อ
นาคีรับปากแล้วเด้คันได้สามตัวตรงๆนี่คือหินเข้าเลย ลานปฏิบัติธรรมของแม่เพิ่นน่ะแม่ย่าสุภัตตานั่นนาคีมีสัจจะวาจา
ได้
ตั้งมั่น ขอให้เปิดให้นาคีให้ได้
สาธุสาธุ ด้วยบุญบารมี
เลขอยู่ไส
เดชะองค์ปู่ชีวขาวปู่ศรีสุโธ ด้วยปู่ฤาษีลอยแปด
งวดที่แล้วให้
ย่าสุภัตตา
หนูศูนย์หาหนูเปิดบ่ได้หนู
ขอเบิกทรัพย์เบิกบารมีปู่ย่าทุกพระองค์เพื่อเป็นทานแก่ลูกแก่หลานให้ลูกให้หลานได้มีโชคมีลาภ
เอาบ่ได้ ปิด บ่เพิ่นบ่ขายให้หนู
งวดนี้
แม่
เป็นงวดของวันที่เท่าใด
งวดวันที่สิบหกย่า
สิบหกเจ้าค่ะ
สิบหก เดือนหยัง
เดือนหยัง
กรกฎาจ้า
กรกฎาเจ้าค่ะ
สิบหก เดือนกรกฎาคม ลูกหลานขอสามตัวตรงๆขอ
สามตัวตรงๆละย่า
เอานี่ละ
อนุญาต
มันจักได้หยังก็จั่งสิได้
เดชะด้วยบารมีเจ้าปู่เจ้าย่า เจ้าภูมิเจ้าที่เจ้าผา ทุกพระองค์ย่าสุภัตตาขอบุญบารมีขอให้ เปิดทางเปิดสมบัติให้ลูกให้หลาน ด้วยณแห่งนี้วินาทีนี้ด้วยเถิด
เนี่ยแก้วน้ำออกมาเนี่ยแต่ไกล
แล้วออกมา เลขหลักนะ ขายเนาะเนี่ย
โอ้ยขนลุก
เจ้ามือใหม่อยู่ขอนแก่นบ่ขายแล้วเด้อเลขตรงย่าเอ้ย สาธุตรงๆเลยญาแต่ว่าเลขตัวนี้
เอาเลขตัวนี้มันสิได้บ่
สิได้บ่อยู่ขอนแก่นบ่ค่ะ
ได้มันเพียงสิบ่ได้
ให้ได้เด้อนาคีเอ้ยสาธุ
สิมาซอยสร้างก็ต้องให้มันสร้าง
จ้าจ้าสาธุให้เพิ่นเปิดให้ซื้อได้เด้อย่าเอ้ยเลขตัวนี้
เมตัญจะมหาราโภปิโยนะขขันหะบะลิตัง
โอยิสะติ
อะไรก็เป็นสักอะไรก็บาลิเกอร์
โกริยสะอนามากุรยสะไต อายสะอนามา กระอิระปะกุอติยิสะเอเนเอกุอายสนะ เอเตยิสะนุกระอิสะสะตะ อาปุกระอบูกิยสเต
อากเลก็สกาเลก็เฮอ
เอสะอติอากริอจิตะกุตะสะบะกุอาจิเดเดระดากิสเอ
ให้ได้เด้อย่าเอ้ยเปิดให้
เตโอเยสะอติกเนกกมาโอเตยกุระเนมากุตะยสะอิเนกุตะ
อากเลบุซาปาลเก
เยสะดู
อาลบกาปาลเก
โอกระเนยสะอนามากุระบะอติยิสะอุยะสิอติกะกะ
ให้ได้เด้อนาคีเอ้ยเจ้าแม่เอ้ย
อากระเนมาตะกิตะ
จ้าเอาเอา
ย่าให้ลูกให้หลานไป ขอให้มันสร้างคุณงามความดีขอให้สร้างบุญสร้างบารมีให้ไปเมื่อนี้ อยากให้สามโตตรงๆเลขสองโต หนึ่งเจ็ด
สา
สามโต ให้สองหนึ่งแปด ให้รีบฝ่าไปหาสื่อรางวัลใหญ่ ให้ลูกให้หลานสามโตตรงๆ
รับปากแล้วต้องเฮ็ดให้ได้เด้อหน้าขี้น้อย
วันที่
เจ้าตั้งใจแต่เจ้าบ่ปฏิบัติ ทานศีลภาวนาเหมือนแต่ก่อน เจ้าอยากได้ล้านธรรม แต่เจ้าก็ยังบ่แผ่บุญบารมีเจ้าก็ยังดื้ออยู่ จังไดเจ้าสิเฮ็ดได้
ลูกหลานมามื้อนี้ ย่าสิขอบอกเดินนาคีหน่อย ขอให้เจ้า
ขอบุญบารมีย่าเด
ผ่านวิกฤต้
อให้ลูกให้หลาน
แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสำเร็จ
ส่งหลานปู่ย่า
ย่าสุภัตตามามื้อนี้
ย่าสุภัตตาเอ้ยให้ลูกให้หลานลูกหลานมาขอ
มาขอ บุญบารมีทุกพระองค์
มาขอบุญบารมีนำ
ให้ซอยลูกซอยหลาน
ย่าสุภัตตาเด้อสา
ให้ได้ซอยปลดหนี้ปลดสินในเมืองมนุษย์มันอับจน มันบ่มีเงินมีทองบ่มีอัดมีเบียให้ลูกให้หลานจงมีชัยชนะชัยยะบารมีขอให้ได้มีอัดมีเบียกันสุขูสุคน สองหนึ่งแปด หนึ่งเจ็ดอย่าให้ไปเบิกทรัพย์เป็นรหัสกุญแจไต่เมืองบาดาลให้ลูกให้หลานจงมีชัยบารมีสาธุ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 
สาธุสาธุเจ้าค่ะ
องค์บารมีปู่ศรีสุโธ ปู่ชีวขาวปู่ฤาษีลอยแปดและภูมิเจ้าที่เจ้าทางทุกพระองค์ขอจงเปิดเปิดชัยบารมีมามะมามาทรัพย์สินเงินตรา
ปู่กับมา
มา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  จะมหาลาโภชัยยะชัยยะสาธุสาธ
สาธุสาธุสาธุ
ุ ย่าสุภัตตาลงผ่านร่างไม่ไรค่ะเอาท้ายคลิปนี้ขอให้แฟนเอฟซี
เพราะว่ามันตรงกันกับเลขหลักกิโลเด่นนี่
รวยๆปังๆกันสุขูสุขคนนะคะเด้อ
เออ
อ่าโชคมันกดไลค์กดแชร์กดรวยๆปังๆกันสุขูสุขคนสวัสดีค่ะ
ของหลักกิโลนะ แหม